สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะของทางช่องนะคะเอ้ยเกือบ FC บ่ได้แนวทาง <laughs> แอดอยากเวียกค่ะอยากเวียกจักเฮ็ดอีหยังติบ่เฮ็ดหยังค่ะบ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังเลยเนาะFC บอกพูดภาษากลางหน่อยแอดว่าซั่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะค่ะ วันนี้ปังไหมมาดูคำเตือนของทางช่องเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ รีบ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 คิดซะว่าเราอ่านไวนะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางลาวเช้าแล้วก็เล่นทั้งวันปังกันไหมพอไปได้ไหมนะคะ ไปได้ไม่ได้ยังไงก็ถ้าไปได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ พักเด้อค่ะ พักหรือว่าเอาตัวที่เป็น6 7 8อย่างเงี้ยขึ้นแทนได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าว่า012ไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ สามารถสลับสับเปลี่ยนนะคะ เป็นตัว6 7 8ตัวประกบค่ะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะ ในตัวประกบแล้วก็ตัวเด่นนะคะ บางครั้งบางคราตัวประกบอาจเป็นตัวเด่นก็ได้นะคะ เพราะว่า ตอนแอดทำมันก็เด่นของแอดนะแต่ว่าเวลา เราลงสนามไม่รู้ว่ามันจะเด่นด้วยไหมนะคะพินิจพิจารณาสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางเด้อ แอดก็จะมีลาวเช้าให้นะคะ สายดาวนะคะ สายดาวเอาไปสอยดาว FC ก็ไปสอยดาวนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยที่ทุกท่านปังนะคะ แล้วก็จะมีตัวเด่นเล่นทั้งวันให้นะคะ วันไหนที่มีลาวพัฒนานะคะ มีลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยเอ้ยหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะ เข้ามาดูตัวเด่นได้เด้อมาดูตัวเด่นหน่อยนะคะ เพราะว่า อาจจะ โอ้ยโอเค อยู่ได้งวดก่อนนี่ก็เข้าเนาะเมาหมดเลยนะคะ บนล่างนะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้านะคะ0ทั้ง0ทั้ง8นะคะ มันเป็นตัวเด่นกำลังวันค่ะ เป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกำลังวันที่เราเห็นกันนะคะ คือกำลังวันแบบว่าไอเนี่ยค่ะ ทุกคน กำลังวันของทางช่องเนาะทำขึ้นมาใหม่ค่ะทำขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ สดๆใหม่ๆร้อนๆนะคะ ให้ FC ดูนะคะ แต่ละวี่แต่ละวันนะคะ บางวันก็ปังบางวันก็พังประมาณนั้นแหละค่ะช่องแอดนะคะ ก็พินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ทุกคนหลากหลายแนวทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวทางรวมเด้อ จะเป็นแนวทางรวมนะคะ แนวทางรวมๆ ลาวพัฒนาจะออกตัวไหนเนาะนะคะ จะเบิ้ลไหมทุกคน มีเบิ้ลไหมวันนี้แอดเห็นเหมือนเบิ้ลฉ่ำเลยนะคะ มีเบิ้ลไหมเนาะนะคะ วันนี้ น่ากลัวไหมคะ โอ้เป็นตะถือบนน้อเฮา รอดปลอดภัยนะคะ วันจันทร์แอดยิ่งดวงไม่ค่อยสมพงษ์อยู่ ต้องเป็นวันศุกร์หรือเปล่านะคะ วันศุกร์เราถึงได้กันนะคะอ่ะวันไหนก็ขอให้ปังนะคะ ทุกคน วันไหนก็ขอให้ปังนะคะ ปังทุกวันที่ได้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ แอดก็จะไปกวาดห้องแล้วนะคะอัดอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงของอาจารย์ปัญญาให้นะคะ ลงแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์ปัญญาให้ก่อนนะคะ รอบแรก <laughs> ช่องนี้ลงได้หมดค่ะ แต่ว่าของแอดนี่ลงไม่ไหวแล้วค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนสีลาวเช้านะคะสีลาวเช้านะคะ ให้ไปที่ 901 นะคะ อู้อีกสูง 901 92 93 94 นะคะ เพราะว่าเขียนผิดนะคะ 01 02 03 04 นะคะ 12 13 14 นะคะ ตัวนี้เขียนเป็น 04 แล้วแอดก็เลยไม่ลบนะคะ ทุกคนเผื่อเจ้าที่เจ้าทางผลักมือนะคะ 9613024 นะคะ 9613024 อันนี้คือลาวเช้าของเรานะคะ ดาวนะคะ คืนนี้สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวเลยนะคะ 456 ค่ะแอดเด่น 456 นะคะ 47 48 49 นะคะ 57 58 59 67 68 69 ก็กลับหัวเอานะคะ ใครจะกลับหัวไม่กลับหัว พวกนี้ก็เป็นตัวที่แอดเน้นให้นะคะนี่ก็ตัวกันนะคะ ตัวกันก็คือ 45 นี่ค่ะ 56 มียัง 64 มียังมีแล้วนะคะ 4578 โอ้ยแอดคือแบบไวแถวว่าสั่น ฟ้าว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  สิไปเก่งสิไปเก่งสิไปเก่งตัวเลขค่ะสิไปเก่งตัวเลข เอานี่นะคะ ทุกคน 469 469 อ้าว 469อีกนี่หลายอันเด้4567 โอ้ยหอยลืมเขียน 7 เขียนเป็น 9 นะคะ เกือบแล้วนี่เลข 7 นะคะ ทุกคนอันนี้เลข 7เด้อ เขียนรอบนอกกรอบก็ได้เหมือนว่ามันสิเป็น 77ซะบ่ล่ะค่ะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะ เฮ้ยร้อน นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะนี่ 456 นะคะ 47 48 49 57 58 59 67 68 69 นะคะ อันนี้ก็ 4578 ก็กันไว้ค่ะ ใครจะกันไม่กันนะคะสายสอยดาวนะคะ FC ชอบเอาไปสอยดาวทุกดาวเลยนะคะ FC บอกโอ้ยสายดาวมันขึ้นมานค่ะแอดว่าสัน FC ว่าจากดาวใดเนี่ยล่ะ แต่ว่าแอดเน้นไปที่ดาวโจนนะคะ แต่ว่าส่วนมากมันจะกระโดดไปดาวอื่นนะคะ มันแคลดค่ะ ภาษาบ้านแอดมันเรียกแคลดนะคะ ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรคะ แอดบ่ฮู้ <laughs> ภาษากลางจะเอิ่นเอียงแอดก็บ่ค่อยฮู้นะคะ เอ้านี่นะคะ โอ้เลขธูปเราจะแตกไหมเนาะนี่นะคะ เลขธูปถ้าเป็นเบิ้ลนะคะ ก็จะเป็น 33886699 นี่คือเบิ้ลเลขธูปนะคะ เราแปลจาก 33 แปลจาก 66 แปลจาก 99 แปลจาก 88 นะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 6 นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ เด่น 890 นะคะ 80 81 82 90 91 92 00 01 02 นะคะ ได้เบิ้ลได้หามนะคะ พรุ่งนี้นะคะ จะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้แหละค่ะ เบิ้ลหามฉ่ำแน่ๆนะคะ แต่ว่าจะไปลาวพัฒนาไหม อันนี้ต้องลุ้นนะคะ เพราะว่ามันมาอยู่คาบเกี่ยวสูตรพอดีนะคะทุกคน จักแล้ว จักสิอยู่จั่งใดแล้ว ตัวไผตัวมันแล้วค่ะ มื้อแลง ไผสิรอดเนาะ ชะละสี ชะละสีติ มันอยู่คาบเกี่ยวพอดีนะคะ แต่ว่าเวลาแอดลงสูตรนี้ทีไรมันชอบไปออกลาวพัฒนาทุกทีเลย ทุกคนสังเกตไหม มันเป็นอะไรคะ โอ้ ถ้าไปก็สิตัวใดแล้ว 80 81 81 ก็ดังเหลือเกินนะคะ 81 โอ้โห 8 ดังมากเลยค่ะ เพิ่นว่าเนาะ มาบ่บุ มันเขาสิล็อกกินเฮาบ่ ไปกันแต่เลขสูงๆ ออกต่ำซะแล้ว โอ้ย ตายซะละ ตาย้านคักจ้ะ วันจันทร์ซะด้วยนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนค่ะ วันจันทร์ปราบเซียน เอานี่นะคะ แคปเลยค่ะทุกคน ตารางนะคะ ก็ให้ไปที่ 802 นะคะ 802 613 802613 นะคะ ทุกคน เลขธูปก็ตามนี้เลย 869 นะคะ แอดก็แปลงออกมานะคะ เนี่ยเวลาแปลง 869 เนี่ยค่ะ มันจะได้แบบนี้นะคะ แปลงนะคะ เลขชุดนะคะ 80 81 82 83 นะคะ 90 91 92 93 นะคะ 00 01 02 03 นะคะ 01 12 10 13 นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขชุดค่ะ อ่านออกไหมเนาะ ลายมือแอดนะคะ เอานี่ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทางช่องนะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ ช่องของแอดหลากหลายแนวทางนะคะ บางครั้งบางคราจนเมาเลขเลยนะคะ ทุกคน โปรดอย่าถามแอดมินค่ะ แอดมินช่องนี้พึ่งพาไม่ได้นะคะ อีหลีค่ะ <laughs> พึ่งพาไม่ได้จริงๆนะคะ ไปทุกตัว งามทุกตัว แอดก็มักของแอดเนาะ แอดก็ชอบ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ โตถืกๆ บ่ค่อยได้มักดอกค่ะ ก็ยังว่า FC โอ้ย ลางคนเพิ่นแม่นกว่าแอดพู้นเด้อค่ะ อย่าสิว่าเด้อ นี่ก็เหมือนกับจับแนวทางแอดนี่แหละค่ะ ไปประดิษฐ์ประดอยเอานะคะ เพิ่นก็เฮ็ดเอาเนาะ เพราะว่าถามแอดนี่บ่ได้เรื่องเลยค่ะทุกคน อ้าว นี่นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะ พ่อป้าแม่ลุงทุกคนเด้อ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า